Like Thank you. คนเดียวกันมีอะไรก็ปรึกษาคุยกันท้ายทีท้ายอาศัยแล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆกันเสมอขอบคุณมากๆจากวันแรกที่เจอกันนะครับจากจุดเริ่มต้นระเรียกของเราจนถึงวันนี้ผมคิดว่าเราครบกันมาเป็นเวลา7ปีแล้ว<ม>เรา,าเราเราก้าวข้าม คํา,าว่าคาว่ารักไปแล้วครับมันกลายเป็นความผูกพันมันกลายเป็นความรู้สึกที่ดีๆให้แก่กันและกันครับมีความรู้สึกที่อยากจะคอยประคับประคองคอยที่จะ,ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันใยายามที่อีกฝ่ายอ่อนแอครับเพื่อเพื่อที่จะให้เราทั้งคู่สามารถเดินไปด้วยกันทั้งหน้าพร้อมกันได้ครับ Don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand years.